ประเทศบรูไน หรือ เนการาบรูไนดารุสสลาม เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในเกาะบอร์เนียว ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชายฝั่งทางด้านเหนือจรดทะเลจีนใต้ พรมแดนบางบกที่เหลือจากนั้นถูกล้อมรอบด้วยรัฐซาราวัก มาเลเซียตะวันออก บรูไนเป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำมันเป็นสินค้าหลัก ปริมาณการผลิตน้ำมันประมาณ 180,000 บาร์เรลต่อวัน ในช่วงคริสต์ศตวรรษที่ 14 ถึง 16 บรูไนมีอำนาจและชื่อเสียงทางด้านการค้าและครอบครองอาณาเขตส่วนใหญ่ในเกาะบอร์เนียวและส่วนหนึ่งของหมู่เกาะซูลู ต่อมาเมื่อสเปนและฮอลันดาแผ่อำนาจเข้ามาในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บรูไนก็เสียดินแดนและเสื่อมอำนาจลง ใน พ.ศ. 2449 บรูไนได้ลงนามในสนธิสัญญายินยอมเป็นรัฐในอารักขาของอังกฤษ เพราะเกรงว่าจะต้องเสียดินแดนไป และหลังจากนั้นไม่นานบรูไนก็สำรวจพบน้ำมันและก๊าซธรรมชาติที่เมืองเซรีอา ทำให้บรูไนเป็นประเทศที่มีฐานะมั่นคง ใน พ.ศ. 2505 พรรคประชาชนบอร์เนียวได้รับชัยชนะอย่างท่วมท้นจากการเลือกตั้ง แต่ถูกกีดกันไม่ให้จัดตั้งรัฐบาล จึงมีความพยายามที่จะยึดอำนาจจากสุลต่านแต่ไม่สำเร็จ รัฐบาลของสุลต่านจึงประกาศกฎอัยการศึก โดยต่อมายุประกาศทุกๆ 2 ปีเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน บรูไนได้รับเอกราชเมื่อวันที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2527 หลังจากอยู่ภายใต้อารักขาของอังกฤษมานานถึง 95 ปี ศาสนาประจำชาติคือศาสนาอิสลาม ดอกไม้ประจำชาติคือดอกซิมเปอร์ วันที่เป็นสมาชิกอาเซียนคือวันที่ 7 มกราคม พ.ศ. 2527 ภาษาประจำชาติคือภาษามาเลย์ ภาษาทางราชการคือภาษามาเลย์ เมืองหลวงคือ บันดาร์เสรีเบคาวัน ชุดประจำชาติบรูไน ชุดประจำชาติของบรูไนคล้ายกับชุดประจำชาติของผู้ชายประเทศมาเลเซีย เรียกว่า บาจูมาลายู ส่วนชุดของผู้หญิงเรียกว่า นาจูกุรุง แต่ผู้หญิงบรูไนจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใส โดยมากมักจะเป็นเสื้อผ้าที่คลุมร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า ส่วนผู้ชายจะแต่งกายด้วยเสื้อแขนยาว ตัวเสื้อยาวถึงขา นุ่งกางเกงขายาวแล้วนุ่งโสร่งเป็นการสะท้อนวัฒนธรรมสังคมแบบอนุรักษ์นิยม เพราะบรูไนเป็นประเทศมุสลิมจึงต้องแต่งกายมิดชิดและสุภาพเรียบร้อย อาหารประจำชาติคือ อัมบูยัต อัมบูยัตเป็นอาหารยอดนิยมของบรูไน มีลักษณะเด่นอยู่ที่ตัวแป้งจะเหนียว ข้นคล้ายข้าวต้มหรือโจ๊ก โดยมีแป้งสาคูเป็นส่วนผสมหลัก ตัวแป้งอัมบูยัตเองไม่มีรสชาติ แต่ความอร่อยจะอยู่ที่การจิ้มกับซอสผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว นอกจากนี้ยังมีเครื่องเคียงอีกสองสามชนิดคือ ผักสด เนื้อห่อใบตองย่าง หรือเนื้อทอด ทั้งนี้การรับประทานอัมบูยัตให้ได้รสชาติ ต้องรับประทานตอนร้อนๆจึงจะดีที่สุด